ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ เรื่องคาร์บอนเครดิตนี้ก็ได้ยินว่าเป็นเป็นเรื่องที่พูดถึงในวงกว้างนะครับ แล้วก็ได้ยินบ่อยๆนะครับในช่วงนี้นะครับ ซึ่งครั้งนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์มนตรีนะครับมาจัดอบรม เชิงปฏิบัติการด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ อยากจะรบกวนถามอาจารย์ว่าโครงการนี้นะครับเป็นโครงการชื่ออะไรแล้วก็มีวัตถุประสงค์ในการอบรมในครั้งนี้อย่างไรครับ
ครับขอบคุณมากครับก็โครงการนี้เป็นเป็นโครงการที่เราได้รับความร่วมมือนะครับจากหน่วยงานของมหาลัยเชียงใหม่นะ มีทั้งคณะสังคมนะครับ
ครับ
ศูนย์ศึกษา มหาลัยเชียงใหม่หริภุญชัยด้วยนะครับแล้วก็คณะวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือคณะเกษตรศาสตร์เราก็มาจัดฝึกอบรมนะครับเรื่องการประเมินแหล่งกักเก็บคาร์บอนการชดเชยคาร์บอนและศักยภาพในการขายคาร์บอนเครดิตจากภาคป่าไม้และพื้นที่สีเขียวในพื้นที่ของศูนย์การศึกษามหาลัยเชียงใหม่หริภุญชัยของเรานี่เองนะครับแล้วก็หลักๆก็เรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้นะครับ
ครับ
ผู้เข้าร่วมได้รับรู้รับทราบนะครับโครงการเกี่ยวกับ การลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทยโดยเฉพาะสาขาป่าไม้และพื้นที่สีเขียว
อืม ครับ ครับ
นะครับเพื่อจะให้รู้ที่ไปที่มาว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของคาร์บอนเครดิตไปถึงไหนแล้ว
ครับ
แล้วเราเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ทั้งเกษตรกรเองและเจ้าหน้าที่หน่วยงานนี้เองจะได้ ปรับตัวนะครับปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงที่เราเผชิญอยู่ครับ
ครับ ครับก็แสดงว่าผู้เข้าอบรมเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับป่าไม้หรือว่าเป็นบุคลากร ประเภทใดบ้างครับอาจารย์
ส่วนใหญ่ก็หลักๆก็ถ้าเป็นภาคป่าไม้ก็อาจจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรด้านป่าไม้แต่จริงๆก็ไม่ใช่เฉพาะทีมนี้ก็จะเป็นชาวบ้านที่เขาดูแลป่าจะอยู่เกี่ยวข้องกับป่าชุมชนหรือแม้กับบุคลากรที่อยู่ในองค์กรก็จะได้รับรู้รับทราบว่ากลไกพวกนี้มันมันมันมีผลอย่างต่อเราอย่างไรในการพัฒนาองค์กรไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนประมาณนี้
ครับ อ๋อครับ ชาวบ้านด้วย อืม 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 อืม
ครับ
อยากให้อาจารย์กล่าวสั้นๆได้ไหมครับว่าความสำคัญของเรื่องคาร์บอนคาร์บอนที่เราพูดกันถึงเนี่ยมันเหมือนกับเพิ่งได้ยินมาเนาะ แบบบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันจะมีผลกระทบกับเราอย่างไรครับ
ครับก็อย่างที่เราทราบดีนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนาะมันก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน
ครับ
ทั้งหลายทั้งมวลแล้วก็มีผลกระทบต่อประเทศเราแล้วก็โดยเฉพาะเกษตรกร
ครับ
แล้วก็คนที่อาศัยที่อยู่กับป่าด้วยนะครับโครงการนี้มันมันมันส่งผลผลกระทบกับเราในแง่ของว่า อ่า เวลามันเกิดภัยพิบัติเนี่ย
อืมครับ
ก็คือพวกเราเกษตรกรเองก็ปรับตัวแทบจะไม่ทันนะครับทีนี้มันมีกลไกกลไกหนึ่งในในเชิงทั่วโลกที่เขาทำก็คือใครปลดปล่อยมลพิษเยอะหรือใครปล่อยกรีนเฮาส์แก๊สเยอะเนี่ยก็ควรจะมาสนับสนุนงบประมาณ
อืมครับ ครับ อื ม อ๋อ
คนที่เขาช่วยดูแลหรือกักเก็บคาร์บอนอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นจุดว่าเอ๊ะถ้าเราได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้เกษตรกรได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้ก็จะเพิ่มโอกาส
ครับอืมครับ ครับ อ่า
ในการหารายได้
อ๋อ
เข้ามาเสริมในกในในการทำอาชีพ
อืม
ครับ
เหมือนมันเป็นภาวะของโลกเลยนะครับอาจารย์นะครับ
อ่ามันเป็นภาวะของโลกนะครับอืม
ซึ่งซึ่งเราเราก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับครับผมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าถามนิดครับแล้วอ่าในเรื่องของสถานที่นะครับอ่าได้ข่าวว่ามชก็รับได้รับเลือกที่นี่เป็นที่ที่ฝึกอบรมแล้วก็เรื่องการทำกิจกรรมเกี่ยวกับคาร์บอนนะครับอยากพูดถึงสถานที่แห่งนี้ว่าทำไมอาจารย์เลือกที่นี่มาเป็นอ่าเป้าหมายในการทำอบรมและการวิจัย
ครับก็จริงๆแล้วก็คือพื้นที่เนี้ยเรามองไว้ตั้งแต่ทีแรกเพราะว่าเราได้เคยนำเสนอเข้ากับคณะกรรมการนะครับเขาเรียกว่าคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับว่า
ครับอืม ก็ ครับ
เราจะใช้พื้นที่สีเขียวใน
พื้นที่สีเขียว
ในศูนย์ศึกษาเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นพื้นที่ชดเชยคาร์บอนให้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ ครับ ครับ
ที่มีการปลดปล่อยคาร์บอนต่อปีไม่ต่ำกว่า หกหมื่นกว่าตันนะครับ
อืม ครับ
ก็คือเราก็เลยเลือกพื้นที่นี้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสม
ครับ
สำหรับผู้ที่จะเริ่มต้นเนาะเริ่มต้นในการศึกษาในเรื่องของว่าภาคป่าไม้กับพื้นที่สีเขียวเนี่ยมันกักเก็บคาร์บอนเท่าไหร่
ครับ อืม ครับ
เราก็เลยเลือกตรงนี้ซึ่งมันเหมาะเพราะมันมีต้นไม้อยู่แล้วก็มีพื้นที่สีเขียวอยู่ทำให้คนที่มาฝึกอบรมเนี่ยจะได้เห็นภาพ
ครับ ครับ ครับ
ชัดเจนเวลาลงมือปฏิบัติครับก็จะเห็นภาพชัดเจนว่าต้นไม้มันกักเก็บคาร์บอนได้เท่าไหร่ครับ
ครับ โอเคครับอาจารย์
ครับ
ก็ถือว่าก็ได้ฟังข้อมูลอาจารย์มาค่อนข้างครบถ้วนนะครับอ่าแล้วเรื่องที่พักเป็นไงบ้างครับอาจารย์พอดี
โอ้ ที่พักดีเยี่ยมเลยครับบรรยากาศดีช่วงที่พวกเรามาวันก่อนก็เรามาก่อนหนึ่งวัน
ที่นี่ <laughs> โอเคครับ ครับ
อุณหภูมิค่อนข้างดีมากเลยครับก็บรรยากาศยามเช้าน่ามาออกกำลังกายมากเลยครับครับ
ครับครับ อ๋อ โอเคครับอาจารย์ก็หวังว่าจะได้อ่า ร่วมมือร่วมงานกับอาจารย์อีกนะครับถ้าหากว่ามาได้มาจัดอบรมหรือมาพักผ่อนที่นี่นะครับมาดำเนินการวิจัยอะไรต่างๆนะครับก็ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ยินดีต้อนรับครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณมากครับครับ
ครับครับสวัสดีปีใหม่แล้วกันนะครับถือโอกาสนี้ครับ
ครับครับสวัสดีครับ